นะครับ
เอาเลยค่ะพี่
ขอขอเข้าประเด็นเลยค่ะ
แชร์ไปไทยแลนด์ด้วยนะครับ
อ่าอ่าอยากให้พี่ณวัฒน์เคลียร์ค่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่าง
ประกวดจบแล้วมันก็ไม่จบค่ะ
จบแล้วก็ แกรนเมียนมาก็
คือเมียน
พี่
มีปัญหาขึ้นมาใช่ค่ะ
มานะครับ คือผมว่าเอาจากคุณภาพการประกวดก่อน สำหรับรองอันดับสองของน้องแต่แต่เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สูงค่อนข้างจะเกินจริง ด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เราเห็นถึงความกดดัน และความพยายามที่จะต้องอยู่ในเกมการแข่งขัน แล้วก็โดยเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดสิบเจ็ด
ครับ
กว่าๆเราก็เลยคิดว่าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่ามาเกินด้วยซ้ำแต่เราก็ยินดีที่จะให้รองอันดับสอง นะครับ ซึ่งในวันนั้นก็ตอบคำถามได้ไม่ดีเท่าที่ควรต้องยอมรับนะครับว่าคำถามไม่มีใครรู้เลยผมสาบานได้ เพราะว่าโดยปกติจะมีการไกด์คำถามนิดนึงตอนประกาศห้าคนเสร็จแล้วจะออกเบรกใหม่จะเดินขึ้นไปจากข้างหน้าทุกคนคงจำได้ เพื่อจะบอกไกด์คำถามลักษณะให้มันจะได้ไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเบรกนี้ในปีนี้เนี่ยเราไม่ได้เบรก
ครับ
พอเข้ารอบปั๊บถามเลยก็ยังหันมาคุยกับผู้ช่วยว่าเอาลืมไปว่ามันต้องถามเลยถ้าเราจะไกด์เราต้องไกด์ตั้งแต่สิบคนเอาไม่เป็นไรก็ถือว่า free form ไปว่าสดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องก็ไปตอบคำถามซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเลือกตอบได้แต่ว่าการตอบคำถามของน้องมันใกล้เคียงกับเวทีเวทีหนึ่งอ่ะน้องอ่ะอาจจะแบบมีความระมัดระวังน้อยไปหน่อย
ครับ
ซึ่งก็อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นคำตอบที่น่าสนใจนัก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผม happy นะที่จะให้น้องอ่าอยู่รองอันดับสอง
สิ่งที่น้องไปถึงอันดับหนึ่งไม่ได้เพราะอะไรคะ
นะครับ เออสู้เขาไม่ได้ฮะก็คือน้องไม่มีคุณภาพพอที่จะเป็นอันดับหนึ่งด้วยความที่ สิ่งหนึ่งที่ มีความชัดเจนตลอดการแข่งขันก็คือน้องไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย นะครับน้องอ่ามีเฉพาะตัวมานะฮะ body beauty แต่น้องเนี่ยผมว่าน้องมีมี brain นะแต่น้องไม่ได้ใช้ brain ของตัวเอง ตลอดการแข่งขันเนี่ยเป็นคนเดียวซึ่งผมก็รู้สึกลำบากใจมาก ซึ่ง เอ็น ดี เนี่ย จะไปอยู่ด้วยในโรงแรมทุกที่แล้วไม่ได้อยู่ด้วยคนเดียวมีทีมงานอยู่ด้วยซึ่งเราก็ห้ามไม่ได้แล้วก็ดึงน้องไป brief ทุกวัน แล้วก็ดึงน้องไปแต่งหน้าทำผมทุกวัน
อันนี้เป็น
นะครับทุกๆอย่างตลอดเวลาจนน้องไม่เป็นตัวของตัวเอง
อันนี้เป็นปกติของการ ไปไปมีส่วนร่วมไหมคะสำหรับการประกวด
โดยปกติแล้วเนี่ยเราอะแรกๆเราไม่อนุโลมให้แต่หลังๆเนี่ยเราก็หย่อนให้นิดหน่อยเพราะเราถือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยทำงานหนักอาจจะไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาแบบแต่งหน้าไดผมด้วยตัวเองก็พยายามประคับประคองสถานการณ์แต่ว่าเมียนมาเป็นประเทศที่เยอะที่สุดสำหรับในปีนี้คือทุกอย่างเหมือนกับน้องมาเล่นลิเกให้เราดูอะถึงเวลาก็จะต้องมีคน grooming มีคนแต่งตัวมีคนเอาของใส่กระเป๋านะฮะเล็กแล้วก็ลากไปส่งหน้าลิฟต์ อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือน robot อะซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ยังไงน้องก็ไม่สามารถจะได้ที่หนึ่งได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะทำงานกับคนที่ เอ่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้แล้วน้องจะเดินทางไปต่างประเทศได้ยังไง
พี่ณวัฒน์เคยเตือนเอ็นดีเขา
บางครั้งไปคนเดียวด้วยครับ
เคยเตือนเอ็นดีเขาไหมคะว่าแบบนี้คือมันมันมากไป
เคยเตือนเอ็นดีเขาไหม
ผมไม่ได้คุยกับ เอ็น ดี เลย
อืม
ผมไม่เคยคุยเลย และผมก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับ เอ็น ดี มาประมาณสัก มีการทวงเงินครั้งสุดท้าย แล้วเขาไม่จ่ายก็คือหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สนใจกับเขาเอ่อถึง
เงินที่ว่านี่คือค่าลิขสิทธิ์อะไร
ค่าลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ครั้งสุดท้าย ค่าลิขสิทธิ์ครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ที่เราตามก็คือไม่ใช่ค่าลิขสิทธิ์ครับ ค่า ค่าเจ้าภาพ ค่าเจ้าภาพเขาจะทยอยจ่ายนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันพาดพิงผมหลายเรื่องเรื่องการที่แบบไปขอเงิน สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมฮะ สองหมื่นห้าพัน เหรียญ นะฮะ อันนี้คือลายเขานะฮะ นี่นะฮะคุณเขาเรียกว่าฮาทูหรือโกทูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่าปาทูแล้วกันนะฮะ ไม่เอาดีกว่าของเราอร่อยนะฮะ อ้าวไปไหนซะแล้วล่ะ หรือเขาอัน unfriend ผมไปแล้วยังไง เอาใหม่เขาบล็อกหรือเปล่า <laughs> นะฮะ
เขาบอกพี่แล้วหรือเปล่า
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะฮะ
เราเราได้แคปไว้ไหม
อ่าเราอ่านได้ นี่คือคุณฮาทูอ่าดูนะฮะนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้ในไลน์เขาเห็นชัดเจนนะครับว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
ค่ะ
ครั้งสุดท้าย ที่โทรไปก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ด
ครับ
นี่คือ ไม่มี unsent นะครับ เห็นชัดเจนนะฮะ นี่คือไม่มี unsent โทร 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 สามโทรเนี่ยห่างกันหลายวัน
อืม
ที่โทรทั้งหมดคือทวงเงิน
ล้วนๆค่ะ
ล้วนๆเลย เป็นเวลาที่ผม ลำบากใจมากที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะว่าเขาขึ้นไปบนเวทีประกาศเจ้าภาพแล้ว แล้วงานก็ใกล้มาถึงแล้ว แล้วจะเอายังไง นี่มันก็มิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาทำไมเงินงวดต่อไปไม่จ่าย บริษัทเราเป็นบริษัทมหาชน ถ้าเงินไม่จ่ายเราก็จะแบบต้องคุยก่อน นะโอเคเขาจ่ายมาบางก้อน เรื่อยๆมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จ่ายมาแล้วสองก้อน ก้อนที่สามยังไม่จ่ายเพราะต้องแบ่งจ่ายสี่ก้อน ก้อนที่สี่ต้องจ่ายก่อนเก็บตัว นะแต่ก้อนที่สามเนี่ยเขามีปัญหาผมก็โทร จนในที่สุดเนี่ย ได้คุยเขาก็ สไลด์ตัวไปมา คือยังไม่ยอมจบกับเราสักทีหนึ่งว่าทำไมไม่จ่าย เขาก็จะอ้างนู่นอ้างนี่
ให้เหตุผลว่าไงคะที่ไม่จ่าย
ก็อ้างว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเมืองไทยแล้วจ่าย เดี๋ยวมาจ่ายที่เมืองไทย จ่ายแน่นอน แล้วก็ก็จะใช้วิธีการแบบอพอถึงเวลาแล้วก็หายไป
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่จ่ายนะครับเขาสมมุติเขาบอกว่าจ่ายวันที่สามพอถึงวันที่สามไม่มีวันที่สี่โทรไปวันที่ห้าโทรไปไม่รับ วันที่เจ็ดอาจจะรับ แล้วบอกว่า sorry นะ เดี๋ยวจะไปให้วันที่สิบห้าเพราะว่าพอดีติดธุระพอสิบห้าก็จะหายไปเขาจะเป็นแบบนี้เสมอ
จำนวนเงินเยอะไหมครับพี่ณวัฒน์
ยังเหลืออยู่
ก็ถือว่าเยอะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นข้อกำหนดตามสัญญา เราก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่า เราหยุดประเทศเจ้าภาพ เนื่องจากว่า terminate สัญญาเพราะว่าสัญญาไม่สมบูรณ์ละนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด แต่เราอ่ะช่วยเขานะครับ ด้วยการที่ไม่ให้เขาหน้าแหกมาก เพราะว่าเขาคงจะต้องแบกหน้าอยู่ในประเทศพม่า เราก็เลยช่วยเรื่องของการเมือง
ครับ
ว่าการเมืองมันอาจจะไม่เคลียร์อาจจะแบบ ทำให้นางงามอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบาย เราก็เลยขอย้ายประเทศ แล้วจะบอกให้ปัญหาที่เกิดจากกัมพูชาเนี่ยก็คือปัญหามาจากเขา นะมิสแกรนด์จะต้องไปหาประเทศใหม่ถูกไหมไม่งั้นก็จบที่เขามันก็ไปแล้วนะนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ผมปิดมานานแล้วผมก็ไม่เคยบอกว่ามันคือเกิดอะไรกันแน่
อ๋อ ครับ
ก็คือเขาไม่จ่าย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เงินที่เขาเอามาจ่ายในบางก้อนเนี่ยเขาก็ไป ใช้วาทศิลป์ในการไปเอาเงินของคนไทยมา ผมก็เพิ่งทราบ
ค่ะ
นะฮะโดยที่หลังจากที่เราเปลี่ยนเจ้าภาพปั๊บ คนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาเลยว่าอ้าว
แล้วเงินเป็นไร
แล้วเงินฉันให้เขาไปแล้วจะทำยังไง เพราะเขามาหยิบยืมโดยอ้างว่าเดี๋ยวจะคืนเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรใดๆผมไม่รู้ในข้อกำหนด แต่เขาติดต่อมาที่บริษัทผมก็บอกกับแชมป์บอกกับทุกคนแล้วว่าเราไม่สนใจ third party
ครับ
นะฮะเพราะเราไม่เคยมี contact ด้วย เขาก็จะมาหาผมที่ออฟฟิศสร้างปัญหาอีกว่าไม่ยอมยังไงก็แล้วแต่ผมก็บอกว่าจะทำอะไรกับเขาเชิญเลย เพราะว่าหนึ่งเอกสารไม่มีระหว่างเรากับคุณสองไม่เคยมีการพูดคุยสนทนาไม่ว่าจะทางแชทหรือทาง conversation นะฮะเมื่อมันเกิดปัญหาเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นตัว
ตัวกลางได้
ที่ในการต่อรองกับคุณได้ นะครับเพราะบริษัทเราชัดเจนเราไม่มีอะไรถึงกัน เพราะฉะนั้นเราเข้าใจเราเห็นใจ แต่เราไม่ทำอะไร เพราะเราทำไม่ได้ นะจนวันนี้ได้ได้คืนไปยังแชมป์
ไม่ได้คืนนะครับ
ยังไม่ได้คืนก็เป็นล้านล้านนะครับ
เอา กี่ล้าน
ก็ยังไม่ได้คืนขออนุญาตไม่ไม่พูดตัวเลขแต่ว่าเป็นหลักล้านล้านล้านน่ะนะฮะแล้วแล้วก็คนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจในเมืองไทย
ครับพี่
นะฮะเดี๋ยวเขาคงออกมาแหละนะครับที่จะตามหนี้ต่อ นะครับนี่คือสิ่งที่ National Director สร้างปัญหาไว้เยอะมาก นะครับแล้วก็เลยทำให้น้องอ่ะไม่เป็นตัวของตัวเอง จนทำให้การประกวดน้องดูซีเรียสเกินแม้กระทั่งชุดประจำชาติ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากดดันอะไรกันมานักหนา นะครับแล้วก็มีแต่ปัญหา รวมถึงเรื่องการโหวต นะครับคุยเรื่องโหวตเลยละกันเขาบอกเขาต้องได้ Country of the Year ตอนนี้ที่ผมถูก สาม ประเด็น หลักๆที่พวกเขาจะแชร์ message เพื่อทำลายเรา เพื่อจะทำให้คนเมียนมาเกลียดผม ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มัน Google แปลได้ ไปแปลเป็นเมียนมาเลย ข้อหนึ่ง ผมไปโกงผล Country of the Year เขาควรจะเป็นเมียนมา
ครับ
เราแจ้งกติกาไปแล้วเรานับเฉพาะ new follower นะครับ และผมก็บอกตรงๆว่าในฐานะที่เป็นคนดูแลมิสแกรนด์ไทยแลนด์ผมก็บอกอลินแล้วว่ามันไม่มีช่องทางไหนเลยที่เธอจะทำได้นอกจาก ทางเราช่วยกันรณรงค์และเธอก็ให้ influ เพื่อนทั้งหมดแก๊งไหนแก๊งไหนที่เขาเป็น influ เนี่ยช่วยกันปั่นและรณรงค์ให้ขึ้นมา ในที่สุดมันก็ขึ้นมาจริงๆนะครับขึ้นมาแบบรวดเร็วมากภายในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลินจะได้ นะครับอย่างน้อยน้องก็เข้าอยู่แล้ว นะฮะแต่ตอนนี้เขาเอา topic เนี้ยไปพูด นะ topic ที่สองคือ popular vote popular vote เขาได้ที่สามเขาไม่ได้ได้ที่สองเขาไม่ได้ที่หนึ่ง เขาคือที่สามที่สองคือเวียดนามที่หนึ่งก็คืออินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเขาทุ่มคุณคิดว่าเยอะแล้วเหรอ นะฮะคุณคิดว่า ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐที่คุณทุ่มมาเยอะแล้วเหรอถามว่าโหวตเยอะกันไหมโหวตเยอะมาก เวียดนามใส่มาทีหนึ่งก็ตุ้มสี่ห้าหมื่นเหรียญนะครับ เขาตามไม่ทันหรอก เขาจะบ่นอย่างเดียวบ่นผ่านคนอื่นไม่เคยบ่นผ่านผมไม่เคยโทรหาผมไม่เคยมี message เขาบ่นว่าประเทศเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการโอน นะฮะเรื่องการใช้แพลตฟอร์มเขาจะแบบอยากจะโอนเยอะๆมันก็ได้ทีละ ห้าพัน เหรียญ อ่าเขาพูดอย่างนี้ตลอดแล้วเขาเป็นคนที่ sanction ที่จะแอบถามคนที่สนิทในกองเช่นถามผู้ช่วยผมถามได้ว่าตอนนี้ใครได้ที่หนึ่ง อ่าใครโหวตเยอะแล้ว นะฮะบางทีพนักงานผมอ่ะเขาก็รำคาญแหละเขาก็บอกอยากโหวตเท่าไหร่ก็โหวตมาเลยโหวตมาเลยสิแสนเหรียญไปเลยถ้าจบจบไปอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะพูด นะครับผมไม่รู้แต่ไม่ไม่ได้พูดในเชิงว่ามานั่งบอกว่าคุณจะต้องได้ คนที่จะให้ได้คือผมคนเดียวถูกไหมฮะได้หรือไม่ได้และหลักการที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น Popular Vote เขาได้อันดับสามไม่หนึ่งไม่สอง ส่วนข้อกล่าวหาที่สามที่บอกผมจะขายมงกุฎให้เขา สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐกระจอกมาก อ่าเป็นการโกหกวันหลังนะเพิ่มตัวเลขเยอะๆเห็นกันหน้าตาผมนิดนึง
ครับ
มันยังพอที่จะทำความเข้าใจได้ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐจะเอาไปทำไมผมจะเอาคุณไปทำไมเดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดูสักนิดนึงผมจะเอาไม่ได้โชว์ว่าผมรวยนะผมไม่ได้คิดจะโชว์แต่ว่าคนที่วนเวียนมาโหวตน่ะมันหนักหนาสากรรจ์ขนาดไหน นะฮะเราเราจะไปสนใจอะไรเรื่อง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 จำนวน เอ่อแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเวลาที่พูดอะไรเนี่ยก็พยายามเข้าใจหน่อย total amount trans amount this year แต่ผมไม่รู้นะ complete หมดหรือเปล่านะนี่ผมแคปมาจากระบบที่เราทำระบบของเราเองที่จะต้องโอนคุณอ่านเป็นภาษาไทยที่หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก เยอะป่ะ
เยอะ
ถ้าโอนหมดก็คือจบนะ แปะสองหมื่นห้าแปดแสนมันจะไปทำอะไรเราหากินอะไร ซื้อดีออยังไม่ได้สองชุดเลย เออชุดที่ผมใส่นะก็เกือบสองหมื่นนะวันนั้นน่ะถึงแม้ใส่แล้วจะดูเป็นสำเพ็งพาหุรัตน์ ไม่เหมือน หมื่นนี่คือเหรียญนะ ไม่ใช่บาทนะ
สองหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญ
เพราะว่าชุดนี้ซื้อจากอเมริกา
อ่า
คุณดูนะ trans amount ผมขอเปิดให้ดูคร่าวๆ คุณดูคุณดูคุณดูเวทีเรา popular ขนาดไหน คุณจะมาเอาเงินอะไรของคุณ อันนี้ transfer เป็นเงินบาทให้แล้วนะ เพราะว่ามันเข้ามาในระบบ มันก็จะโชว์เป็นเงินบาท แต่ว่าต้องตรวจ transaction อีกครั้ง อันนี้ให้โชว์เฉพาะหน้าแพลตฟอร์มที่เห็นขึ้นมาปึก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  นะฮะ บริษัทเราไม่ได้ยากจน ถ้าจัดถ้าจัดอันดับคนในวงการบันเทิงผมก็อันดับหกนะครับ เพียงแต่ผมไม่มีปาเต้ใส่ เพียงแต่ผมไม่มีทองใส่เหมือน เอ็น ดี พม่า อย่าให้ผมบอกนะว่าทำอะไรกิน
ตอนนี้ยืนยัน
รู้ ก็เรื่องของเขาอยากทำอะไรก็ทำเป็นสิทธิส่วนบุคคล